สวัสดีครับทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะในคลิปนี้เราอยู่กันในแอปหมากรุกไทยขั้นเทพ เจอกับคุณ OSS น่าจะเป็นม้าเทียมเนี่ยผมดูท่าดูทางแล้วค่อนข้างชัวร์ ไม่รู้อ่ะจะเทียมจะขวาไม่รู้แทงสูงไว้ก่อนนะตอนนี้ ขึ้นมาอีกครับ แทงเบี้ยปิดครับ นี่คือหลักการแทงสูงเลยนะก็คือว่าต้องเดินให้ มันมั่นคงก่อนนะอันนี้เขาน่าจะเป็นผู้เล่นสายแบบเอาเม็ดต่อ ถ้าเม็ดต่อแบบนี้ ผมว่านะถ้าเจอผู้เล่นสายเนี่ย แทนที่เราจะขึ้นเป็นโคนผูกเราขึ้นเป็นโคนเทียมได้นะเฮ้ยอันนี้เขากินด้วยเหรอ ต่อแล้วกินด้วยนะ ทีนี้เดินอะไรดีวะเนี่ย ผมว่ายังไงก็ต้องเบี้ยกินนะ มันจะเป็นทรงอะไรวะเนี่ยมันจะออกมาเป็นรูปหมากแบบไหนวะเนี่ย โอ้เว้ย ผมว่ารูปหมากนี่เล่นยากอยู่เนี่ยเป็นเบี้ยสูงที่ตึงนะเนี่ย <laughs> รู้เลยนะจังหวะที่เราเดินโคนขึ้นไปเป็นโคนเทียมผมว่าเราอาจจะต้องกินเม็ดเลยว่ะรูปทรงเนี่ย กินเม็ดแล้วก็ทิ่มเบี้ยขึ้นลุยเลยผมแบบ ไม่น่าเลยนะ โอ้ผมเพิ่งมาเห็นคะแนนเขานะคะแนนเขาเป็นแบบตัวแทนจังหวัดนะทุกคนนะ คะแนนค่อนข้างแบบสูงนะถือว่าสูงนะครับในแอปพลิเคชันนี้นะ มีหน้าทำไมแบบฝีไม้ลายมือการเดินถึงดูแล้ว ไม่ค่อยธรรมดาเท่าไหร่ โอ้นะฮือจริงๆอะตอนเนี้ย <laughs> ระดับเซียนว่ะทุกคน ทรงเซียน กินตัวนี้ไหมไม่รู้ว่าพลาดหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แต่มันอาจจะพลาดก็ได้นะผมอาจจะพลาดก็ได้ คือแบบกินวัดใจไปเลยอะผมแบบค่อนข้างที่จะกลัวนะว่า เขาจะแบบทำนู่นทำนี่แล้วมันอาจจะทำให้เราเดินยากนะ ให้กินไปเลย เดินยากๆอยู่เนี่ย <laughs> ไม่ง่ายนะครับเนี่ย เป็นรูปหมากอะไรก็ไม่รู้อ่ะเขาเดินหมากอะไรไม่รู้อ่ะเอาจริงตั้งแต่เล่นมาก็ไม่ได้ว่าไม่เคยเห็นนะแบบเนี้ย เดินอะไรแบบเนี้ยไม่เคยเห็นมาก่อน นี่เดินโคนไหลก็มาอีกแล้ว คือเขาจะเอาทุกอย่างเลยป่ะ เขาน่าจะเดินโคนต๊อกแต๊กเข้ามาแน่ๆเลย ผมอาจจะต้องถอยมานะดูท่าดูทางแล้ว เขาไม่เดินโคนต๊อกแต๊กเว้ย นึกว่าจะเดินโคนต๊อกแต๊กอีก เดินด้วยกัน <laughs> เข้ามาไหมลูกพี่ เข้ามาถอยมาต๊อกแต๊กนะครับ เขาอาจจะต่อโคนเข้ามานะแต่ผมแบบดูแล้ว ลูกหมากทรงนี้เนี่ยเราอาจจะต้องเป็นรองเขาว่ะ ดูแล้วเขาเดินไม่พลาดเลยนะในขณะที่แบบเราอาจจะเดินพลาดไปนะมันมีม้าจับตานั้นแล้วแบบเดินยากมากๆเลยเนี่ย เฮ้ยทำไมแบบเดินตาเนี่ย กินก่อนได้ไหม ฝ่ายตรงข้ามนี่กินทิ้งแบบไม่คิดเลย ผมว่ารูปนี้นะผมว่าผมคงต้องถอยโคนไปต่อเขาแล้วว่ะดูท่าแล้วไม่ดีว่ะ ดูท่าแล้วเจ็บจี๊ด แม่ ถ้าเกิดเขาปักโคนมาแลกม้าผมอาจจะต้องทิ้งไม้เขากินเลยเนี่ยผมดูแล้ว ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวในตาเดินต่อไปเนี่ยผมก็จะพยายามอันนี้ละ พยายามถอยโคน footwork นะ ตานี้ไม่น่าจะมีเปิดลุกอะไรผมถอยโคนก่อนแล้วกันนะไม่น่าจะมีเปิดลุกเปิดแบบกินนู่นกินนี่ไม่น่าจะมี เดี๋ยวผมถอยโคนไปต่อแรกเขาก่อนดีกว่าดูแล้วไม่ไหวว่ะเกินไป ทิ้งไม้กินเลยดีกว่านะ เฮ้ยจะทิ้งให้ฟรีก็เกินไป ต้องผูกก่อนต้องแบบรอให้เขากินมาแล้วเราเอาเรือกินไปจับเบี้ยฟรีเขาเนี่ย <laughs> เริ่มพูดแบบผิดๆถูกๆก็เนี่ย <laughs> เขาแบบมาหนักอยู่นะเนี่ย หนักหน่วงเหลือเกิน ไล่เรือเข้าเรือกินเรากิน เขาจะเอาโคนกินเรากินตรงนี้ เขาเดินโคนเราขยับเรือกินเบี้ย คือจริงๆถ้ามองแต้มยาวมันก็เดินได้เนี่ย เดินอะไรได้มั้งเนี่ย แต่มันฮื่อจริงๆอะตอนเนี้ย ถ้าผมเดินโคนตัวนี้เขาจะเอาเรือกินม้าผมเอาเรือกินเรือเขาเขาเอาโคนกินผมเอาเรือมาจับโคนเขาขยับโคนกลับมาผมเอาเรือกินเบี้ย มันจะคุ้มไหมเนี่ย ลองดูกันผมดูแล้วว่าถ้าถอยม้านี่น่าเป็นรองแพ้แน่มันหมากมันจะค่อยๆซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็จะแพ้แบบ แพ้หลับสบายอ่ะ จริงนะหมากมันจะซึมไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะแพ้นะ แต่ถ้าแบบนี้มันยังพอแบบประวิงเวลาได้นะ เนี่ยมาจับจับกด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 จับจับแบบนี้น่าจะพอได้อยู่นะ ฝ่ายตรงข้ามก็แบบต้องเดินโคนอ่ะถ้าแบบรักชีวิตโคนก็ต้องเดินมาแล้วผมก็กินอะไรเงี้ย ยังมีโอกาสที่เราจะได้ไปเก็บโคนเขาบ้างนะ แบบนี้มันยังพอมีทรงไงไม่งั้นนี่ไม่ได้เลยนะ ผมว่าเรากดก่อนดีกว่าไหม best move อาจจะตานี้ก็ได้ลองแบบกดดูก่อน ดูเชิงว่าเขาเอาไงนะเดี๋ยวผมจะเดินขุนขึ้นแล้วผมก็จะถอยม้าไปจับโคนเขานี่ หวาดเสียวอะ เป็นหมากที่แบบหวาดเสียว ผมไม่รู้ว่าต้องเอาเรือไปซุกเบี้ยเขาหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ not sure ว่ะ แต่เขาจะเดินโคนมาต่อเราแน่ๆ อันนี้คือสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะ มีเปอร์เซ็นต์ทายสูงที่แบบเขาจะต่อ แต่ตรงนั้นมันไม่ใช่ปัญหาผมละ Your problem not mine ว่ะ ลูกเกมแม่งสูสีไปไง ตึงอะไรเบอร์นี้ คือเขาจะเดินม้ามาแล้วใช่ไหม ผมว่าผมอันนี้แบบผมเดิน ถ้าผมเดินม้าเขาจะเดินโคนลงมาต่อทันทีใช่ไหม ซึ่งไม่ค่อย good move เท่าไหร่ ผมเดินม้าไปไม่ได้นะ ตอนนี้ล่าสุด เดินนี่ไหม เรือมาซุกเบี้ยดีกว่าไหมเดินเรือมาซุกเบี้ยดีกว่า ถ้าเกิดเขาแทงเบี้ยมาผูก อันนี้ผมสบายเลย อันนี้จบเลย ผมแบบไม่ค่อยซีเรียสละ ถ้าแทงเบี้ยผูกนะ แทงเบี้ยลงมาอย่างเงี้ย ผมกลัวเขาเจ้าเรือมาผูกเลย ผมว่าเขาน่าจะเห็นนะ ตาเนี้ย ตาเรือผูก ถ้าเรือผูกผมอาจจะเอาเรือลุก เรือลุกแล้วก็เรือไปล้วงกินเบี้ยด้านหลัง คิดว่าไงคุณผู้ชม คิดว่าน่าจะไปไหม คงต้องไปอ่ะเนาะ ไงก็ต้องไปนะ ผมก็เปิดเบี้ยมาเลยวะ แต่ละตัว เป็นตาบังคับทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เหมือนยังไงต้องเดิน ต้องกินปุ๊บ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 เข้าไปเนี่ย กินได้ไหม โอ้ยต้องกินอีกแล้ว ปุก ลุก ขุนลง กิน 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 ตอนนี้เขาจะทำอะไร จะปักไม่ได้นะ ผมว่าผมกินฟรีดีกว่า ไม่รู้อะไรไม่รู้ขอหนึ่งตัวก่อนละ เบ็ดเสร็จแล้วน่าจะออกเสมอได้นะ ต้องหาเสมอกันแล้วนะ เบี้ยสูงไม่ work เกมนี้บอกเลย ไม่ดูไม่ work เท่าไหร่นะ เบี้ยสูงวันนี้ แต่ไม่มันก็ไม่แน่นะ ถ้าเขาแบบเดินผิดอะไรเงี้ย เดินผิดเดินพลาดก็ จะโดนเราได้ ก็ยังมีหวังเล็กๆอยู่ นิดนึง เนี่ย ฮือ <laughs> ยังมีหวังอยู่เล็กๆ เป็นอหวังอยู่นะ จริงๆตามเมื่อกี้ผมมีแบบเม็ดไล่โคนนะ ผมเห็นนะ แต่ว่าผมไม่กล้าเดิน เม็ดไล่โคนแล้วก็ล่อศอกลูกคาดอะไรเงี้ย แต่กลัวมันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ย กลัวธุรกิจมันผิดแผนนะดิ เฮ้ยแล้วนี่ขึ้นมางี้ได้ด้วยเหรอ เออก็จับม้าดิ จับม้าสิครับรออะไร โอ้ก็เดินม้าจับม้าเขาก็เดินม้าเหมือนกันสิครับรออะไร แผนก็คืออะไรวะเนี่ย
Look.
โลก ขอลูกไปทีนึงก่อนนะ อย่าเดินขูนขึ้นมาตรงๆนะถ้าเดินขูนขึ้นมาตรงๆนี่เรือฟรีนะผมบอกเลยนะแพ้นะถึงแพ้เลยนะคุณ OSS เดินขุนขึ้นมาด้านบนคือแพ้เลยนะ ผมว่าลังเลแล้วนี่มา ผมนึกว่าจะโดนแล้ว <laughs> ก็นึกว่าจะโดน <laughs> โดนนี่นิ่มเลยนะ มีอะไรไหมมีอะไรจัดมาอีกสักกระบวนท่าดิมา <laughs> อาการมันเป็นยังไงครับอาการมันเป็นยังไง ผมว่าเขาคงเครียดเหมือนกันนะเพราะว่าแบบ โอ้โหตัวหมากเขาแม้ว่ามันจะมีเยอะกว่าแต่ว่ามันอยู่ในจุดที่แบบ พวกคนไม่สำคัญนะ <laughs> ถ้าแทงเบี้ยลงมาเพื่อผมลุกกินเรือฟรีนะผมหยิบเรือออกไปก่อนแล้วผมไม่รู้แล้วนะ ผมบอกเลย
<sighs>
<laughs> มันเหมือนตลกนะแต่ฝ่ายตรงข้ามผมว่าไม่โอเค <laughs> ฝ่ายตรงข้ามไม่โอเคนะกับสิ่งนี้นะผมบอกเลยเขาเริ่มมีประเด็นแล้วแต่ตอนนี้เวลาเนี่ย มันใกล้กันเหลือเกินนะผมเองก็เดินอย่าง ไม่ประมาทไม่ผีผามแล้วเนี่ย แม้ว่าตัวเราจะเป็นรองในตอนต้นเกมแล้วเนี่ย แต่ผมเชื่อว่าเราน่าจะกลับมาได้จากตาเนี่ยผมว่าเขาน่าจะพลาดอะไรบางอย่าง เขาผูกเบี้ยไม่ได้ด้วยผมว่าเขาทางที่ดีเขาต้องหลบเรือหลบเรือแล้วกินเบี้ยอีกตัวหนึ่งโอ้โหเสร็จเลยอันนี้ผมลุกใช่ไหมเขาขยับขุนผมกินเรือเขากินม้า อ๋อเขากะว่า ได้เบี้ยหงายโอเคผม ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะเรื่องนี้ อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ผมขอดูวิธีการถอยของเขาก่อนนะถ้าเขาถอยขึ้นมาแบบใส่เรืออันนี้อาจจะ ผมอาจจะม้าตีได้นะถ้าถอยแบบขึ้นมานะ ผมว่าเขาต้องถอยลงแหละ ค่อนข้างชัวร์ จะมาคงมาขึ้นอะไรแถวนี้มันเป็นไปไม่ได้ นะเกมยังฮื่อ <laughs> เกมบอกเริ่มมีประเด็นแล้ว เสร็จเลยนะถ้าเดินขุนขึ้นมาเนี่ยนะคิดนานๆแบบนี้ผมว่าเขาพลาดแน่เลยดูนะเดี๋ยวดูนะผมว่าเขาพลาดว่ะ OSS อ้าวไม่พลาดหลุด ไม่พลาดแต่แกหลุด แต้ม 1,400 โอ้โหพลาดว่ะทุกคน ลูกจนไหมเนี่ย ลุกจนไหมเนี่ยช่วยกันดูทุกคนช่วยกันดูลุกจนไหมเนี่ย ลุกจนไหมไม่น่าจนเนาะ มัน โอ้เขายอมเลย โอเคครับเพื่อนๆนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง650 บาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ @makrukthai ได้นะครับ